สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับบูฮาเว่น ไปดูกันหนึ่งบูฮาเว่นสามารถกดวิ่งได้นะทุกคน กดมาที่ตรงนี้ กดไปที่อันนี้เลย นี่มันต้องอยู่ตรงนี้เลยทุกคน กดไปเลย แต่เราต้องกดค้างนะทุกคน ไม่ใช่กดรัวๆแบบนี้ นี่ แต่แค่มันจะมีควันเหมือนเราตดเฉยๆ โอเค สิ่งที่สอง ถ้าเราตั้งเก้าอี้ไว้แบบนี้ แล้วถ้าเราโดดลงมาจากสไลเดอร์ เราจะไม่นั่งเก้าอี้ สิ่งต่อไปก็คือเราสามารถนั่งเก้าอี้แล้วอ่ะเปิดได้
ฟ้องฝ่ายปกครองนะ
ก็ลืมไปต้องเปิดก่อน
จะให้ทีมงานจดชื่อ
เราสิต้องนั่งรถ โอเค นั่งรถแล้วก็เปิด เอานี่ไงได้แล้ว แล้วเก้าอี้ก็จะลอยแบบนี้เลย แล้วก็ขึ้นไปนั่งได้ โอเค เป็นเรื่องต่อไปนะกดที่เด็กปุ๊บ ลบแล้วก็เอามาใหม่ นี่ไงทุกคนเราก็จะได้เด็กขอบแบบนี้แล้ว ถ้าเราเอาเด็กออก
โพสต์มาไอดีที่บ้านนะครับกำลังได้ฟีลนะครับ แม่ของเอกก็เข้ามาเห็นนะครับ
โอเค คือทำไปทำไมก็ไม่รู้ โอเค ไปดูลิงก์ต่อไปก็คือ ห้องลับ อันนี้ทุกคนอาจจะรู้แล้ว ก็คือกดไปตรงตึกนะทุกคน นี่เราจะกดตึกแล้วก็มาได้เลยเนี่ยทุกคน โอเค อันนี้ทุกคนอาจจะรู้แล้วนะ ซึ่ง รู้แล้วก็ แล้วเลยนะทุกคน โอเค ไปดูไปกัน